สวัสดีค่ะ เจอน้องเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พาดูรถเข้าใหม่นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงนะคะ วันนี้น้องเปรี้ยวจัดมาให้แล้วกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ TOYOTA REVO นะคะ คันนี้เป็น 2.4 PRERUNNER นะคะ ลูกค้าปี 2022 ค่ะ สภาพสวยเดิมโรงงานเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ กับปี 2022 ปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ค่าตัวน้องเพียง 509,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าได้รถสภาพสวย ออปชั่นครบๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดเลยนะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้ลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ 090 ค่ะ 324 7586 นะคะ 090 324 7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมทั้งภายนอกและภายในของเจ้าคันตัวรถคันนี้กันนะคะ มาเริ่มตั้งแต่กระจังด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้กระจังด้านหน้าคาดด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นโฉมหน้าหมูป่านะคะ ตรงเขี้ยวหมูป่าลูกค้าสามารถไปใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มได้นะคะ ตัวรถเป็นสีเทาดำสวยมากนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของดวงไฟนะคะโปรเจคเตอร์นะคะ ดวงไฟใส่กริ้งไร้คราบเหลืองรอยแตกร้าวไม่มีสภาพดวงไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ รอบๆคันสีเทาดำสวยมาก คิ้วล้อนะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายสีแดงนะคะ เพิ่มดีไซน์ให้กับตัวรถนะคะ ให้ดูสวยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มาในส่วนของยางนะคะ ก็คือเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้ง 4 เส้นนะคะ ยางใหม่ปีใหม่นะคะ แล้วก็มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆโรงงานสีเงาสวยมากนะ เดิมๆจากโตโยต้าเลยนะคะ สภาพโดยรอบคันก็คือสวยนะลูกค้า คันนี้เครื่องยนต์ 2.4 ด้วย ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ แล้วก็มีบันไดขึ้นลงให้สะดวกสบายเลยนะคะ กระจกด้านข้างก็เป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะคะ ติดในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของมือจับค่ะ ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกันรอยขีดข่วนมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นโครเมียมค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของภายในนะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะ ภายในคุมโทนด้วยสีดำค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ สีบรอนซ์แล้วก็สีดำมีช่องใส่แก้วน้ำให้ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะ มีลำโพงข้างประตูมาให้เรียบร้อยนะ คันนี้นะคะมาดูในส่วนของเม็ดอาร์ตกันก่อนเลย เรียงชิดติดกันสวยๆแบบนี้ของแท้เดิมๆจากศูนย์แน่นอนนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ มีที่จับขึ้นลงได้สะดวกสบายเลย ภายในก็คอนโซลด้านหน้าคุมโซนด้วยสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำให้ซ้ายฝาเรียบร้อยนะคะ มีช่องเก็บอุณหภูมิให้นะคะ ด้านล่างก็คือสามารถเปิดได้นะ แล้วก็ตัวเบาะมาพร้อมเบาะผ้าค่ะสีดำสภาพสวยเลยรอยย่นรอยยับไม่มีนะคะฝ้าเพดานรอยรารอยเจิมไม่มีค่ะนะคะในส่วนของคนนั่งข้างนะคะก็มีกระจกด้านข้างมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้สวยๆเลยนะน็อตเดิมโรงงานในส่วนของตัวกระบะแคบค่ะเปิดแคบได้ถึง90องศาเลยนะคะด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นยางนะ เป็นผ้านะคะอันนี้พิงไปก็คือไม่เมื่อยไม่เจ็บแน่นอนลูกค้าแล้วด้านหลังก็คือนั่งได้สบายเข่าไม่ชนกว้างอยู่นะคะมีแผ่นยางมาให้เรียบร้อยนะแม่แรงปัจจัยมีมาให้ค่ะกระเป๋าจิงโจ้ซ้ายฝาก็มีมาให้นะคะสวยๆแบบนี้เลยคุณพี่ขาน็อตเดิมโรงงานนะคะอยากดูจุดไหนพิเศษลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยไม่ควรพลาดนะคะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันต่อเลยสำหรับคันนี้นะคะนี่นะคะล้อแม็กสวยมากนะคะเข้ากับตัวรถเลยเป็นสีดำทำให้รถแบบดูดุดันยิ่งขึ้นนะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัว PRERUNNER เลยต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันคันนี้นะคะมีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้เดิมๆจากโรงงานนะคะที่เปิดฝากระโปรงหลังนะคะก็จะเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็มีกันชนหลังให้เรียบร้อยขึ้นลงได้สะดวกสบายไฟเบรกไฟท้ายทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะเดิมๆจากโตโยต้าเลยสภาพสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะแล้วก็ติดในส่วนของฟิล์มละลายฝ้ามาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสวยๆแบบนี้เลยกระจกก็คือแท้ทุกบานนะคะมีสติกเกอร์ติดอยู่ที่กระจกทุกบานเลยนะต่อมาเรามาดูในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะคะภายในก็เป็นระบบไฟฟ้าเม็ดอาร์ตค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเรียงชิดติดกันนะคะของแท้เดิมจากศูนย์แน่นอนนะคะตัวกระบะก็คือเปิดได้ซ้ายฝาเปิดได้90องศาเช่นเดียวกันนะคะภายในสวยๆฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะลูกค้า นะคะกุญแจค่ะกุญแจรีโมทนะคะจัดมาให้ลูกค้า1ดอกมีที่จับขึ้นลงได้สะดวกสบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ กุญแจมีมาให้1ดอกนะคะเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าดู ให้ดูในส่วนของเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะก่อนอื่น นี่นะคะวิ่งใช้งานไปเพียง 47,625 กิโลเมตร ไมล์แท้ 100% นะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยนะแล้วก็พวงมาลัย multifunction ค่ะซ้ายฝานะคะเพิ่มเสียงหย่อนเสียงได้รับสายโทรเข้าโทรออกได้เรียบร้อยมีระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะควบคุมต่างๆที่พวงมาลัยได้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย นะคะลูกค้าไม่ควรพลาดนะคะคันนี้พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยก่อนลูกค้าออกรถไปเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะคะถ่ายให้ลูกค้าก่อนออกรถนะคะแล้วก็ได้ในส่วนของหน้าจอสัมผัสค่ะเป็นหน้าจอทัชสกรีนอย่างดีเลยเดี๋ยวเรามา test ในส่วนของเครื่องเสียงกัน นี่
บ้านน้องอยู่ไหน บอกได ไหมคนดี น้องเป็นเด็กใต้ไปนครศรี เมืองกระบี่หรือที่ไหน
โอ้โห เสียงดังฟังชัดนะคะ แอร์ก็คือเย็นฉ่ำมากนะตอนนี้นะคะ มีช่องเสียบ power outlet ให้นะคะ แล้วก็ตรงนี้สามารถวางของได้ คันนี้ก็เป็นระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วย และยังไม่หมดค่ะ มีในส่วนของปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้นะคะ ตรงนี้ก็ใส่แก้วน้ำได้ อันนี้เบรกมือนะ แล้วก็นี่เลยช่องใส่ของนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมลูกเล่นเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ฝ้าเพดานรอยราวรอยเจิมไม่มี มีช่องใส่แว่นให้ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนลูกค้ารับรถไปเรามีช่างของเราตรวจเช็ครถให้ลูกค้ามากกว่า 30 จุดด้วยกันเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คช่วงล่างต่างๆของตัวรถนะคะ เราทำให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ยังมีบริษัทนอกที่เราจ้างมาตรวจเช็ครถให้ลูกค้าอีก 274 จุดนะคะ รับประกันตัวรถโครงสร้างแท้เดิมโรงงาน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม มีใบเซอร์รองรับเรียบร้อยนะคะ 274 จุดตรวจรถให้ลูกค้าเรียบร้อย สามารถส่งผลตรวจตรงนี้ให้ดูได้ จากบริษัททิชเชอร์ประเทศเยอรมนีนะคะ ใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้นะคะ ก็ติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ สาขากรุงเทพของน้องเปรี้ยวจะอยู่ที่มีนบุรีหนองจอกค่ะ กรุงเทพมหานคร ถนนเส้นมิตรไมตรีนะคะ แล้วก็จะมีสาขาโซนภาคใต้นะคะ ก็จะมีสาขาในเมืองสุราษฎร์ธานี อยู่ติดกับสี่แยกไฟแดงตาปานในเมืองสุราษฎร์นะคะ แล้วก็จะมีสาขาทางไปสนามบินสุราษฎร์ธานี ลูกค้าใกล้ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลย รถของเราทุกคันออกง่ายมากๆ เอกสารไม่ยุ่งยาก เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จองรถแค่ 999 บาทเท่านั้น มีโปรขับฟรีด้วย 90 วันสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%เท่านั้น ใครที่ดูคลิปน้องเปรี้ยวมารับส่วนลดทันทีค่ะ 5,000 บาทให้ทุกท่านนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี มีโปรขับฟรี 90 วัน และโปรอื่นๆอีกมากมายนะคะ มีบัตรฟรีค่าแรงให้ด้วย ใครที่สนใจคันนี้แล้วติดต่อกันมาเยอะๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเปรี้ยวพาไปดูในส่วนของด้านหน้ารถกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปย้ำสเปคหน้ารถกันให้ลูกค้าอีกสักรอบนะคะสำหรับคันนี้นะ ขออนุญาตลงจากตัวรถนะคะ รถอาจจะสูงนิดนึงนะคะ เป็นตัว PRERUNNER นะคะคันนี้ ต่อมานะคะ เรามาย้ำสเปคหน้ารถให้ลูกค้าอีกสักรอบ คันนี้เป็นในส่วนของ Toyota นะคะ TOYOTA REVO Cab 2.4 นะคะ PRERUNNER คันนี้ค่ะลูกค้ากับปี 2022 ค่าตัวน้อง 59,000 บาทเท่านั้น ย้ำ 59,000 บาท ไม่เพียงหลักหมื่น วิ่งใช้งานไป 40,000 วโลเท่านั้น ไม่แท้ 100%ตัวรถรับประกันโครงสร้างแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม และไม่แท้ 100%ด้วย ท่านใดที่สนใจคันนี้แล้วติดต่อหาน้องเปรี้ยวได้เลยนะคะ มีบริการส่งรถให้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน หรือใครไม่ชอบโตโยต้า Isuzu D-Max ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะตอนนี้นะคะสำหรับกระบะยกสูง หรือใครที่ชอบตัวธรรมดานะคะ จัดมาให้ทั้ง 3 แบรนด์เลย ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Triton นะคะ Isuzu D-Max TOYOTA REVO ก็จัดมาให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ สนใจรุ่นไหนแบบไหนก็ติดต่อกันมาเยอะๆได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้เลยนะคะ 090 ค่ะ 324 7586 เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้เลยนะคะ ทักมาปรึกษากันก่อนได้ ไม่ซื้อไม่ว่านะคะสำหรับวันนี้น้องเปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ